กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมกับท่านผอนะครับ เดินมาตรงบริเวณแปลงที่เตรียมกล้านั่นเอง
ครับครับ
นะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละฮะต้นกล้าของอ้อยที่จะนำอ้อยไปปลูก
ครับ ครับ
นะฮะปกติเราก็ไม่เคยจะเจอแบบนี้
ครับ
นะครับทำยังไงฮะมันมีข้อดีอย่างไรบ้างที่เราเตรียมกล้าที่จะไปปลูกในอ้อยฮะ
ครับการเตรียมกล้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการกระบวนการสร้างรากนะครับ กระบวนการสร้างรากก็ถ้าเราดูนะครับในในพื้นที่แปลงแปลงกล้าที่เรา มีการ วางเป็นกล้าพันธุ์นะครับ
อ่าหยิบมา
วัชพืชเนี่ยจะไม่แทงทะลุถุงขึ้นมาได้
ครับใช่ฮะ
นะครับอันนี้คือส่วนที่ดีไม่ทะลุถุงขึ้นมาได้นะครับไม่รบกวนบริเวณที่ต้นกล้าเราอยู่นะครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่า ข้อดีคือความแข็งแรงคือกระบวนการสร้างรากคือรากเองเนี่ยต้องสมบูรณ์นะครับเวลาเราเลี้ยงขึ้นมาเนี่ย
อืม คือรากที่อยู่ในถุงนี้จะสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์ฮะสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ครับ
อืมครับ
แล้วก็ลักษณะจะเป็นสีขาว
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ
นะครับถ้าเป็นสีน้ำตาลนี่ก็
ก็ดูซะเลยแล้วกันนะครับท่านผอครับอ่านี่แหละครับผู้ชมก็
ครับ อ่าครับเนี่ย
อ่า
นะรากก็จะเป็นสีขาวสมบูรณ์นะครับ
นี่นะครับขาวๆแบบนี้นะฮะ
ครับ อันนี้ก็ยี่สิบวันเองนะครับ ไม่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 ใช่ว่าจะเป็นเดือนนะครับแค่ยี่สิบวัน
ครับ
นะครับรากก็ยังกระจาย
อืม
ยังไม่เต็มที่นะฮะแต่ว่า
อืม
ชี้บ่งให้เห็นว่าถ้าเป็นสีขาวเยอะเต็มไปหมดเนี่ยเราถือว่ากระบวนการสร้างรากที่ดี
อ๋อนะครับ
นะครับ แล้วก็การนำไปปลูกเองก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกับการเกณฑ์ทหาร
ครับ ครับ
นะครับ อายุเดียวกัน
ฮะ
ความสูงที่เราคัดที่มาตรฐานเดียวกัน
อืม
การเจริญเติบโตต้องเสมอกันนะครับนั่นคือความสมบูรณ์ของแปลงที่สวยอย่างแปลงที่ชาวไร่ไปปลูกทั่วไป
ครับ อืม ครับ
สักสามกอหัวร่องจะจะแคระแกรน
ครับ
แล้วไปโตเอากลางๆไปนะครับจะไม่เสมอ
อืม ครับ
อันนี้คือทั้งแปลงถ้าปลูกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะเสมอเท่ากันหมด
ครับ
ทั้งแปลงเลยนะครับอย่างอย่างกล้าแปลงนี้ยี่สิบวันเองนะครับ
ครับอืม จริงๆแล้วกล้าที่เราจะนำไปใช้ลงในแปลงจริงๆแล้วต้องอายุเท่าไหร่ฮะ
อ่าหนึ่งจุดห้าเดือนเดือนครึ่งหรือสี่สิบห้าวัน
เดือน อืมประมาณสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
อันนี้ยี่สิบวันเอง
ยี่สิบวันเองครับ
อ๋อ
แต่ต้นกล้าใหญ่ถ้าเป็นไปวางลำปลูกลงในร่อง
ครับผม ครับ
แค่เดือนครึ่งแค่เพิ่งจะแตกสองใบเอง
ครับ
นะครับ อันนี้คือต่างกันเยอะมากนะครับ
อืม จากการเรียนรู้เรื่องนวัตกรรมการนำกล้าเนี่ยลงในแปลงทดลองแบบนี้นะฮะก็คือต้องผ่านการทดลองมาแล้วแหละ
ครับ ครับ ผ่านการทดลองครับ
ผลเป็นอย่างไรบ้าง
ผลก็คือออกมาค่อนข้างจะ การเจริญเติบโตผมบอกได้เลยว่าไอ้นี่สามเดือน นะครับเท่ากับการปลูกทั่วไปหกเดือนนะฮะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอฮะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
อ๋อ
การเจริญเติบโตเร็วมาก
ครับครับอืม
นะครับ นี่คือสิ่งที่ที่ที่เราเราได้มานะครับ
ครับ อย่างการดูแลต่างๆนี้มันเราเราคือเราต้องดูแลของเขาเพิ่มไหมฮะ
เพิ่มฮะเพิ่มเพิ่มต้องยอมรับว่าประชากรของอ้อยเยอะ
อืม ครับ
เราต้องดูแลพิเศษเช่นการให้ปุ๋ยก็เหมือนกันปุ๋ยเองเราย้ำเลยนะครับว่าปุ๋ยกลุ่มวังขนายเราที่ผลิตนะฮะ
อืม ครับ
สูตรของเราเราถือว่าค่อนข้างจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ออกไม่ออกออกมาเป็นอย่างนี้ให้เราได้นะครับต่อไร่นะครับ
อืม อืม ครับ ครับผม นะฮะ
นั่นคือสิ่งที่ที่เราเราทำกัน
คือเกษตรกรคิดง่ายๆนะครับเราสนับสนุนให้เกษตรกรนั้นปลูกอ้อย
ครับ
นะครับเราก็มีการทำปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวนี่แหละ
ครับ
นะฮะก็เนี่ยใช้สำหรับอ้อยโดยตรง
ครับ
ทำไมเราถึง ไม่ต้องคิดว่าเราจะทำสิ่งไม่ดีให้เราต้องทำสิ่งที่ดีให้เพื่ออ้อยที่ดีสำหรับส่งคืนกับโรงงานเราอยู่แล้ว
แล้วถูกด้วย
ถูกด้วย
ราคาถูกด้วย แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ครับผม
ที่เราทำนี่คือสิ่งที่กลุ่มวังขนาย วางไว้เสมอมานะครับ
อืม ครับผมผมเรียนถามท่านผออย่างหนึ่งอย่างการ
ครับ
ที่เราปลูกอ้อยแบบอินทรีย์แบบนี้นะฮะทุกอย่างเป็นอินทรีย์หมดเลยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับครับ อินทรีย์หมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ราคาของอ้อยอินทรีย์กับอ้อยธรรมดาทั่วๆไปต่างกันขนาดไหน
ครับ ต่างกันราคาต่างกันหนึ่งร้อยบาท บวกไปอีกหนึ่งร้อยบาท
อุ๊ย เยอะนะฮะ
เช่นเช่นราคาอ้อยทั่วไป
ครับ
ที่ปลูกในแปลงทั่วไป
ครับ
หนึ่งพันบาทต่อตัน
ครับ
ถ้าเป็นอ้อยอินทรีย์ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน
อืม
ที่สิบ ซี ซี เอส เหมือนกัน
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่การเพิ่มมูลค่าเยอะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ ยิวต่อไร่
ครับ
ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าด้วยนะครับ
อืม
เพิ่มราคาสูงไม่ว่าเพิ่มเนี่ย
ราคาสูงไปกับผลผลิตก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
เพิ่มมากขึ้นอีก
อืม
มาเป็นหลายเท่าตัว
นี่เกษตรกรก็ยิ้มเลยอย่างนี้
ยิ้มฮะส่วนมากจะรวย
<laughs> นี่เลยครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งเรียกว่านวัตกรรมนะครับที่ทางกลุ่มวังขนายถ่ายทอดให้กับเกษตรกรนั่นเองกันครับสำหรับวันนี้ผมและท่านผอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด